เนี่ยดูน้ำดูน้ำน้ำจะไม่มีสนิมแดงเลยนะน้ำจะไม่มีสนิมแดง
โอ้โห
นี่ถ้าข้าวกินปุ๋ยจะมาเป็นอย่างนี้ <laughs> ดูรากขาวๆเห็นไหมดูรากดูราก ฮะขาวโพลนขาวโพลน แปลงเนี้ยพี่หนึ่งเขาเผาตอ
อ๋อ
เผาตอสั่งพี่ดูน้ำ เห็น
น้ำเป็นสนิมแล้ว
นี่ซูมให้พี่หน่อย ขอดูพี่หน่อยเห็นไหมร่องเท้าเห็นปะน้ำสนิมแดงเนี่ย สาเหตุหลักเลย
มันไม่กินปุ๋ย
ที่มันไม่กินปุ๋ย เนี่ยอันนี้ไม่แซมเนี่ยเนี่ยสองก้อนเนี่ยไม่แซม
ต้องจับนี้นะ
จับ ดึงตรงๆดึงตรงๆนี่ โอ้ขอบคุณครับพี่ นี่รากกันเหลืองๆเลยนะ
เออเนี่ยไม่กินปุ๋ย
รากเหลืองๆไม่กินปุ๋ยแล้วอันนี้ไม่กินปุ๋ยไหมป้า
ไม่กิน
อันนี้ไม่กินปุ๋ยอันนี้เลยเนี่ยนี่แหละโอเค
รากดูรากก็รู้
ครับพี่ดึงขอบคุณครับ จับผมไว้จับผมไว้ ดึงขึ้นปุ๊บปุ๊บ โอ้ ดูดิ
เหลือง
นะ กินปุ๋ยป่ะป้าเดี๋ยวหันมาดูป้าหน่อยให้ป้าดูนะ
ไม่กินปุ๋ยแล้วมันเหลือง
อันนี้ไม่กินปุ๋ยไหม
อืม
ขอสองก้อนนะป้านะเอาไปเอาป้ากอกินปุ๋ยไปเดินต่อเดินต่อเดี๋ยวพี่หนึ่งเดี๋ยวเราไปกอนู้น เดี๋ยวเราไปตรงนู้นก็ได้ที่มีน้ำจะได้เพราะว่าข้าวมันกินปุ๋ยอ่ะมันถอนยากเดี๋ยวให้พี่หนึ่งลองดูน้ำหนักเวลาพี่หนึ่งดึงอ่ะ
ถอนง่ายดี
อันไหนจะถอนง่ายกว่า
อันนี้
เดี๋ยวจะลองดึงที่มีน้ำแฉะๆเหมือนกันจะดึงขึ้นป่ะ โอ้ <laughs> ดึงไม่ขึ้นพอพี่ปล่อย
มันมาก
มันแข็งมากเห็นไหมอันเนี้ยน้ำแฉะเหมือนกันนะพี่หนึ่งนะ
เอาน้ำจาน
เนี่ยคือข้าวกินปุ๋ย อันนี้จะดึงข้าวกินปุ๋ยนะ โอ้โห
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 โอ้
ดูรากดูราก ฮะขาวโพลนขาวโพลน อันนี้ข้าวกินปุ๋ย ฮะ เนี่ยดูน้ำดูน้ำน้ำจะไม่มีสนิมแดงเลยนะน้ำจะไม่มีสนิมแดง
หมดขี้ไก่เอาขี้ไก่มาลงตั้ง
เดี๋ยวขอล้วงไปก่อน ขอ
มันดึงยาก
อะไรนะ
อื้อหือ โอ้โห
นี่ถ้าข้าวกินปุ๋ยจะมาเป็นอย่างนี้ <laughs> ดูรากขาวๆเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยคือข้าวกินปุ๋ย
ชัดมาก
น้ำ
โอเค
น้ำ
อันนี้ป้าตาอันนี้เราดึงมาแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้คือข้าวที่กินปุ๋ย
ใช่
ดูที่นี่ขนาดเอามือล้วงก่อนนะ
อืม
ถึงจะออกมาเนี่ยดูรากเลย นะ
รากไม่ได้ล้าง
โอ้โหรากไม่ได้ล้างเดี๋ยวล้างรากให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะอันนี้คือข้าวที่กินปุ๋ยเนี่ยนะ
ใช่
ขาวโพลนแต่ดูนี่คือข้าวไม่กินปุ๋ย
เออ
นะ
ใช่ข้าวกินปุ๋ยรากจะแดง
รากจะแดงรากจะแดงหมดเนี่ยแล้วดึงมาเนี่ยกอติดเดียว
อืม
ดึงขึ้นง่ายแต่นี่โอ้โหฝ่าจะดึงขึ้น นี่คือ
ดูดินก็รู้
ดูดินเขาเรียกข้าวไม่กินปุ๋ยข้าวไม่แตกกอเนี่ยเปรียบเทียบเลย ขวากับซ้ายสองฝั่ง
ร้าน
เหรอ
เขาขาย
เนี่ย เนี่ยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้ว
บ้านอยู่ติดกันนั่นแหละ
จะแก้ไขไอ้
น้องของ
ข้าวที่มาแตกกอนี้ได้ยังไง แล้วไอ้ข้าวที่แตกกอจะได้มากกว่า
ใช่
ทุกปีไหม นะโอเค แล้วเจอกันครับ